สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับอาหารและโภชนาการเนาะ ในคราวที่แล้วเราก็พูดไปในส่วนของ การล้างผักและผลไม้ไปแล้วนะครับ วันนี้ เราก็จะมาพูดในส่วนของการจัดเตรียมผักและผลไม้นะครับในสไลด์ ต่อไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดในส่วนของเนื้อหาการจัดเตรียมผักและผลไม้นะครับก็มาดูที่สไลด์นี้กันก่อนเนาะ คุณครูมีกิจกรรมนะครับให้พวกเราช่วยกันตอบคำถามนะ โดยคุณครูจะมีภาพมาให้2ภาพ ให้พวกเราดูภาพนะครับ2ภาพข้างล่างนี้ เนาะแล้วก็ตอบคำถามคุณครู นะครับ3คำถามเนาะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากัน นะครับก็มาเริ่มกันเลย คำถามแรกนะครับถามว่า ผักสดในภาพกอนะครับมีการจัดเตรียมอย่างไร เก่งมากนะครับ มีการจัดเรียงแบบแยกประเภทเป็นกลุ่มๆนะครับโดยหั่นเป็นท่อนๆหรือเป็นชิ้นนั่นเอง ต่อไปเป็นคำถามที่2นะครับถามว่า ผักสดในภาพขอ มีการจัดเตรียมอย่างไร Good job นะครับ ก็ตรงข้ามกับภาพกอนะครับก็ ไม่มีการจัดเรียงหรือแยกประเภทเป็นกลุ่มนั่นเอง ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ ถ้านักเรียนต้องการเตรียมผักสดให้สะดวกต่อการรับประทานนะครับนักเรียนจะปฏิบัติตามภาพใด แน่นอนว่าต้องเป็นภาพก ถูกต้องชัวร์แน่นอนนะครับเพราะมันเป็นระเบียบสวยงาม เนาะสะดวกต่อการใช้นะครับส่วนภาพขอเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเนาะแต่ก็ยังคง สวยงามนะครับสรุปคือภาพก ทีนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับในเรื่องของ การจัดเตรียมผักและผลไม้ นะครับ ผักและผลไม้เนาะที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับ ก่อนจะนำมารับประทานหรือนำไปประกอบอาหารเนี่ยเนาะเราควรมีการจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสะดวกและประหยัดเวลาเนาะ การจัดเตรียมผักและผลไม้มีวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญดังนี้อันแรกนะครับก็คือถาดนะครับใช้ใส่ผักและผลไม้ที่ยังไม่ได้หั่นเนาะ อันต่อไปก็คือจานนะครับ ใช้ใส่ผักและผลไม้ที่หั่นแล้วหรือปอกเปลือกแล้วนั่นเองเนาะ อันที่3ก็คือ มีดนะครับใช้ปอกเปลือก หั่นผักและผลไม้เนาะ และอันสุดท้ายนะครับก็คือเขียงเนาะใช้รองรับผักและผลไม้ขณะที่เราหั่นนั่นเอง เรามาดูวิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้นะครับ การจัดเตรียมผักและผลไม้มีหลายวิธีเนาะ แล้วแต่ลักษณะของผักและผลไม้ดังตัวอย่างข้างล่างนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับเด็ดผักเป็นใบเป็นช่อหรือเป็นท่อนนะครับเช่น ผักชีเด็ดเป็นใบหรือเป็นช่อนะครับไว้โรยหน้าอาหาร ผักบุ้งเด็ดเป็นท่อนเตรียมไว้สำหรับผัดนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับหั่นเป็นท่อน หั่นตามขวางหรือหั่นรูปแบบอื่นๆนะครับเช่นคะน้าถั่วฝักยาวนะครับหั่นเป็นท่อนเตรียมไว้สำหรับผัดเนาะ แตงกวาและมะเขือเทศหั่นตามขวางเป็นชิ้นนะครับเตรียมไว้ตกแต่งอาหารหรือรับประทานสดก็ได้นะครับดังภาพเลย ตัวอย่างที่3นะครับ จัดผักที่หั่นแล้วใส่ในจานเพื่อรับประทานสดหรือนำผักไปต้มแล้วจึงจัดวางในจานเพื่อรับประทานกับน้ำพริกนะครับโดยแยกผักแต่ละชนิดแล้วจัดวางเป็นกลุ่มๆเนาะ ในจานเดียวกันสลับสีให้สวยงามนะครับเพื่อที่ให้อาหารของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเนาะ ตัวอย่างที่4นะครับ ผลไม้ที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับนำมาแยกเป็นกลุ่มเนาะตามความสูงจากนั้นจัดวางรวมกันนะครับโดยให้ผลไม้ที่เตี้ยกว่าอยู่ด้านหน้าผลไม้ที่สูงกว่าเนี่ยก็อยู่ด้านหลังเนาะ วางสลับสีให้สวยงาม นะครับมันจะได้สะดวกต่อการหยิบรับประทานเนาะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับอุปกรณ์ในการจัดเตรียมผักและผลไม้นะครับแล้วก็วิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการจัดเตรียมผักและผลไม้กันบ้างนะครับข้อ1เนาะ สะดวกต่อการนำไปรับประทานหรือประกอบอาหาร นะครับแน่นอนว่าเมื่อมีความสะดวกเกิดขึ้นนะครับ ข้อ2จึงประหยัดเวลานะครับในการประกอบอาหารด้วยเนาะแล้วก็ข้อ3ทำให้ผักและผลไม้ดูสวยงาม น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ในส่วนของเรื่องของ การจัดเตรียมผักและผลไม้นะครับ รวมถึงประโยชน์ของการจัดเตรียมผักและผลไม้ นะครับ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องนี้เนาะเจอกัน ในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ